สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ อัปเดตไก่เมืองครับ ไก่หนุ่มขึ้นมาหลายครับ แก่นี่ก็เป็นหนุ่มแล้วครับเนี่ย สา สาขาว <coughs> สาขาวมันเริ่มเป็นหนุ่มแล้วครับนี่ ลายตัวเมียเรา อันนี้ก็เป็นนุ่มแล้วแต่ว่ามันจองแล้วตัวนี้ วานเขาไห้เลยมาแต่เมื่อวานมันลงไปกินเขาอยู่ ตรงหน้าเพิ่น ประมาณเดือน กุมภานี่ก็ใหญ่ครับเนี่ย มกรากุมภาก็สิใหญ่หมดอยู่ดอกซุมื้อนี้ก็สิประมาณหกเดือนล่ะครับ อันนี้ก็ห้าเดือนแล้ว หมูลังๆมา ซุมหนึ่งก็เข้าไป ป่าแล้ว อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ในสวน มีสามกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งอยู่หลังบ้านสี่กลุ่ม อยู่หลังบ้าน เหลือแต่ไก่ น้อยล่ะครับ กับเหยี่ยสองตัวอีกตัวหนึ่งก็สิส่งให้เพิ่น อีกตัวหนึ่งก็สิส่งให้เพิ่นปีใหม่นี่เหลือตัวหนึ่งเหยี่ย มื้อนี้ก็ บ่หนาวดอกครับเมื่อวานหมอกลงหมอกลงแห้งครับหมอกลงขาวโพลนไปหมดเลยเมื่อวาน ดอกมะยงชิด โอ้ยออกดอกหลายครับมะยงชิดปีนี้ลูกคือสิดกคัก ราคาคือสิบ่ได้หรอก มันออกลูกหลายๆ ตัวแม่ก็เริ่มบ่หลายล่ะตัวแม่ ตัวเถิกก็หลาย เออรุ่นรุ่นนี้มันไล่กันไล่ตัวเมียกันโอ้ย ไล่ตัวเมียจนปวดหัว ยามมื้อเช้ายามมื้อแลง อากาศเย็นกำลังดี รักษา ต่อกำลังออก ต่อกำลังออก เลยเม็ดข้าวโพดมาหน่อย งามๆ นี่กะ เขียวแดงสองโลหกสองโลเจ็ด ร้อยสูงร้อยใหญ่ บางนี่ก็เยี่ยเขียว เยี่ยเขียวตัว แก่ ร้อยประมาณสองห้านี่ละ เยี่ยเขียวออกแก่ ออกแก่ งามครับตัวนี้เขียว เขียวโตเลย แล้วก็บักแดง แดงตัวนี้ก็ไม่ได้ปั๊มหรอกครับ บักแดงตัวนี้คู่กันกับบัก ตัวนี้ครับ นี่ วันเลยปั๊ม บักแก่เขียว งามครับสีเขียวอื้อเลย แล้วบักนี่ก็สองโลซีไปปั๊มมาแล้วออกเชิงเชิง ตีสันหัวเขาเนี่ย ออกเชิงเชิงเนี่ย ตัวนั้นไปปั๊มมาเขากับ หลายลูกแบบตัวนั้นก็เลยทั้งหล่อทั้งเชิง บักนี่ก็ไปปั๊มมาพร้อมกันหล่ะก็บักเนี่ย บักนี่ลูกหนาดีครับ ขึ้นตักกระเดือกบักเนี่ย ขึ้นกระเดือกปิดๆดีครับ กระเดือกย่ำใดเขาหยุดย่ำนั่นเลยเขาประกล้าศยางใส่เลยถือกระเดือก สิใกล้ของนี่สิมักตีกระเดือก นี่สองโลสามบักเยี่ยเนี่ย เยี่ยเข้านี่สองโลสาม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เด้อครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ